โอเดนย่าครับ อันนี้เป็นแพ็คที่ผมไปหยิบบนเชลฟ์นะครับ 8 ซองพอดี มันน่าลุ้นว่าจะรู้ว่าจะเอ็นล้วนเหมือนชาวบ้านเขาหรือเปล่า <laughs> ไปเสี่ยงดูครับ เริ่มจากช่องแรกเลย 8 ซองพอดี มันก็ไม่รู้เขาจะทำตรงหลอกล่อเราหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ 8 ซองพอดี ตอนคิดตังค์พนักงานก็รู้เรื่องว่าต้องซอยบิล ใบแรก เรียบร้อย เงินจีน อด ไปไวๆ เลย หิวข้าวแล้ว ค่อยมาเปิดช็อกกะบีทีหลัง ไวๆ เลย ไม่ต้องลุ้นหรอก เสียเวลา มันตัดยากจังเลย หมายเลข 18 กับ VIP แต่แปลกนะ มันทำไมมีเซลล์ตั้งสามอัน เหมือนชีวิตโดนคัดมาแล้ว แล้ววางให้ครบแปด หลอกล่อลูกค้าให้มาช่วยสอยออกไปซะหน่อย แต่ไม่มีกะ โอ้ เราไม่ได้หลอกลวงครับ บาเบ้ บาเบ้ โอเค จบ ยังดี ยังดีไม่ได้คัดครับ บาเบ้ เอา ไหนๆ ก็จบๆ ก็แกะให้แม่งให้หมดเลย ไม่แน่ มันอาจจะโดนเลือกไปแล้ว แต่ว่าคนเลือกเขาหยิบเอ็นไปให้หมด แล้วทิ้ง SSR ให้ผม จะมีความเป็นไปได้ไหม ไอ้เราก็ไม่ได้ถามด้วยว่ามากี่แพ็ค โอเค ทำระเบียบ ล็อกเอาไว้ห้อง ล็อก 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 สองซอง เอากรรไกรไปไหน โอ้ย จบ เอาเป็นน้ำย่อยก็ได้หนึ่งแพ็ควันนี้ ขนาด เปิด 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 โอเค ตามระเบียบ จบ